ศาสนาอื่นเขากำลังดูถูก เขากำลังจ้องทำลายศาสนาพุทธเป็นศาสนาขอทาน มีแต่จะเอาจะเอาจะเอาไม่มีจะให้ เรามาเอาศีลเอาธรรมกันเอาความถูกต้องเอาความปล่อยปละละวางเอาศรัทธาเอาศีลเอาจาคะเอาปัญญา พระพุทธเจ้าท่านเคย ด่าหลวงตาหัวตาแก่ๆคนหนึ่งแกชอบเรี่ยไร ถ้ามีโอกาสเปิดพระไตรปิฎกดูสิ เภสัชขันธกะเล่มที่5ข้อที่89หน้าที่129พระพุทธเจ้าด่าหลวงตาคนหนึ่งหลวงตานี่ชอบเรี่ยไรทำบุญ หลวงตานี่ก็เป็นเจ้ากี้เจ้าการ บอกกล่าวพาถวายมอบ บอกให้เข้าใจว่าลูกชายสองคนเป็นเจ้าภาพไปหามาอย่างโน้นนี่พระพุทธเจ้าท่านก็ฟัง หลังจากนั้นท่านก็เรียกเข้ามาถาม ว่าทำอย่างไรจึงได้มามากมาย หลวงตาก็เล่าให้ฟังไปเรียอะไรมา พระพุทธเจ้าด่าต่อหน้าสงฆ์เลยโมฆะบุรุษการกระทำของเธอ ไม่สมเลยไม่ควรเลยไม่ใช่เกียรติของเธอเลยการกระทำเช่นนี้ไม่เป็นไปเพื่อความเลื่อมใสผู้ที่ยังไม่เลื่อมใส ผู้ที่เลื่อมใสแล้วก็จะโปรยความเลื่อมใสไปกับสายลม ภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมไม่เป็นผู้ขี้ขออย่างนั้น หลังจากนั้นก็ห้ามไม่ให้พระของเราเนี่ยไปเรียอะไรที่ไหน